นอกเหนือจากมุมมองเชิงคุณภาพของ Dalio แล้ว มีตัวชี้วัดเชิงปริมาณที่น่าสนใจอีกตัวคือ ดัชนีบัฟเฟตที่ Bangkok Business รายงานว่าพุ่งทำสถิติสูงถึง สองร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลย ตัวเลขนี้ก็ถูกพูดถึงกันเยอะว่าเป็นสัญญาณเตือนฟองสบู่เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ สองร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าสูงมากนะครับ
โอ้สูงจริงๆค่ะ มันหมายความว่ายังไงคะตัวเลขนี้
ครับ คือโดยหลักการแล้วดัชนีบัฟเฟตเนี่ยเขาจะเทียบมูลค่าตลาดหุ้นรวมหรือ Market Cap กับขนาดเศรษฐกิจของประเทศหรือ จี ดี พี นะครับ ค่าปกติที่มองว่าสมเหตุสมผลมักจะอยู่แถวแถวร้อยเปอร์เซ็นต์หรืออาจจะต่ำกว่านั้นนิดหน่อย
ค่ะ
การที่มันพุ่งไปถึง สองร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันบอกเราว่ามูลค่าที่ตลาดให้กับการลงทุนในหุ้นนั้น สูงกว่ามูลค่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจริงในประเทศไปเอ่อกว่า สอง เท่าเลยนะครับ
โห สองเท่าเลย
ครับ ซึ่งในอดีตเนี่ยค่าระดับนี้มักจะเกิดขึ้นในช่วงที่ตลาดมีความร้อนแรงสูงมาก แล้วก็บางครั้งก็นำไปสู่การปรับฐานครั้งใหญ่ได้เหมือนกัน แม้ว่าจะไม่ใช่เครื่องการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่มันก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างชัดเจนว่า ตลาดอาจจะกำลังมองโลกในแง่ดีเกินไป หรือมีเงินทุนไหลเข้าตลาดหุ้นมากเกินไปกว่าที่เศรษฐกิจพื้นฐานจะรองรับไว้ในระยะยาว
ฟังดูสัญญาณเตือนระดับโลกเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆนะคะ